เชฟลูกผสมนะบางคนก็สงสัยว่าไอ้ เคยเจอแต่นิ้วเชฟนิ้วเชฟมันมีอยู่บ่รุ่นเชฟเอ่อเอ่อรุ่นรุ่นผสมนี่ <laughs> มี นี่แหละนะเออรุ่นผสมพันธุ์กับอีซูซุมันจะเป็นแบบนี้แหละนะรุ่นเชฟโรเลตล้ออีซูซุครับพี่น้องนะเคยเห็นบ่นี่แหละเขาเรียกว่าลูกผสมนะเชฟลูกผสมนะมาหลายคนเคยสงสัยบ่ว่า นะไอ้เจอหลายคอมเมนต์นะว่าซื้อกระบะเชฟโรเลตจะซื้อจะซ่อมที่ไหนซื้อกระบะเชฟจะหาอะไรที่ไหนมื้อนี้ไอ้เสียมจะมาบอกเลยครับอะไร นะอะไรนะบางส่วนบางตัว ใส่ตัวเดียวกับอีซูซุได้ยังเช่นล้อใส่ตัวเดียวอีซูซุได้อะไรบางชิ้นใส่กับตัวอีซูซุได้โรงงานนะตัวเดียวกับอีซูซุเลย นะเคยเห็นบ่ นะเคยจะพี่น้องเคยเห็นเชฟรุ่นเก่าๆบ่ สมมุติว่าเชฟตาสองชั้น เห็นเจ้าเห็นเชฟตาสองชั้นบ่มันเป็นเครื่องอีซูซุเด้ เออรุ่นเก่ารุ่นเก่าเขาเขาเขาซื้อเครื่องอีซูซุมานะมันก็เลยแบบว่าเชฟ อ่าบางคนที่เล่นรถเป็นเขาจะรู้ว่าเชฟ บางตัวบางอันมันจะใส่อะไรเดียวกับอีซูซุได้ นะไม่ต้องมาถามพี่ว่าอะไรหายังไงรถปิดศูนย์ไปแล้วศูนย์ขายมือหนึ่งมันปิดไปแต่แต่ศูนย์บริการหลังการขายอยู่ครบแล้วอะไรมึงไม่ต้องห่วงนะโอ้โหเยอะเชียงกุงเชียงกงเยอะของมุงของใหม่เยอะ ขับให้มันพังรถมันขับให้มันพังรถนะอะไรไม่ต้องถามมีเงินซื้อบอกแค่นั้นหลายนะ อ้าวเชฟปีสองพันสิบแปด บักได้ถามเนี่ยเอ้ยซื้อพี่อะไรหาที่ไหนซื้อไปแล้วพัง พังยังไงอะไรหาที่ไหน ดูแลยังไงนะเออไม่ต้องห่วงเรื่องการพุงการพังหรอก มึงห่วงทำมาหากินเถอะลูกลูกทำมาหากินเถอะนะ <laughs> พี่สบายใจได้ เออศูนย์มันยังมีอยู่ แล้วก็ถ้ามันหาที่ไหนไม่ได้นี่เห็นไหมยืนอยู่หัวก็ดอยอยู่นี่ เออออกแล้วไปหัวก็ดอยหาหาอะไรไม่ได้โทรมาดิโทรมาดิเออโทรมาดิเดี๋ยวจะหาให้
แต่เห็นเห็นออกไปหลายคนกับไม่เคยเห็นโทรมาจักเทื่อ
ขับ เออขับให้มันพังเถอะขับให้มันพังเถอะขอร้องใช่ไหม ขับให้มันพังเถอะเดี๋ยวจะหาให้อะไร นะอะไรอ่าบางคนเนี่ยบ่รู้เด้อจะมาตอบคำถามนะพวกช่างพวกอะไรก็เขาจะพอรู้อยู่นะช่วยคอมเมนต์หน่อยผู้ใดใส่เซฟอยู่คอมเมนต์ confirm ไม่ได้นะพี่น้อง อะไรบางตัวใส่กับอีซูซุได้นะ
อืม
เออแต่ว่ามันเข้ากันได้แต่ยี่ห้อมันไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นล้อเห็นไหมมันใส่ด้วยกันได้เห็นไหมแต่มันโลโก้อีซูซุนี่แหละลูกผสม <laughs> เพราะว่ารุ่นเก่าเขาใช้เครื่องตัวเดียวอีซูซุนะพวกเคฟตาสองชั้นเห็นบ่
อืม
ตาสองชั้นมันใส่เครื่องอีซูซุเด้ นะมาเด็กไม่เลยหนึ่งแสนโลเกียร์หก speed คันนี้มีเครื่องเสียงพร้อม เครื่องเสียงพร้อม นะ วันนี้เมาแล้วว่าจะเต้นสู้หน่อยนึงนะ <laughs> นะบ่ได้เอานะเครื่องเสียงมาบ่ได้เอาแนวต่อมานะสายบลูทูธมาว่าท่านสะเดิดนะเต้นสู้แล้ว
อืม อืม
นะอ้าวเชฟสองพันสิบแปดครับนะอะไรบางตัวแจ้งกันเด้อว่ารุ่นนี้มันใส่ตัวเดียวกับอีซูได้พี่น้องไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลยพี่น้องเอ้ยนะให้มันพังขับให้มันพังเถอะอยากให้มันพังหลายเออขับให้มันพังรถไม่เป็นนี่ขับให้มันพังญาติเดิมรถพังกันแล้วไปห่วงเรื่องเธอมาหากินนู่นเออว่ามือนี่ออกรถไปเลยจะหาค่างวดยังหาตังค์มาได้ผ่อนนะคันมันพังแล้วมึงเอามาคืนรถสูเออปล่อยยึดรถนะเอออย่าหาว่าไอ้บอกหลายมึงจะไปซ่อมนะคันรถไม่มันนี่พังเราพังอีกอ่ะไม่ต้องไปห่วงหรอกเรื่องอะไรขอให้มันพังเถอะนะพังเถอะนะนะ <laughs> โอ้ยเล่นลาเจ็บท้อง
สมสมพรเจ้าซะเนาะ
เออเอาสองพันสิบแปดนะเดี๋ยวไอ้เปลี่ยนแม็กไม่ให้มันบ่จับปะเดี๋ยวว่าไอ้เจ้ารีวิวลูกผสมเจ้ากระทรงลูกผสมบ่นั่นคือขี้ไล่แท้ <laughs> บ่อยากให้เบิ่งว่าเออรุ่นนี้มันใส่ตัวเดียวกับอีซูได้นะอะไรบางตัวเดี๋ยวพวกล้อแม็กได้เปลี่ยนให้ก็สั่งมากันละกันบ่จะเป็นที่ อี สามเจ็ด อาร์ พี หนึ่ง อี แปด อาร์ อี สามศูนย์ นะเลือกมาเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ใบพัด อาร์ พี จี จี ที อาร์
มีหมด
เออ
เออ
แต่ใส่
ของหมดนะ <laughs> ต้องไปดูว่าจะเอาอะไร
สั่งสั่งมาได้เลย
ใช่สั่งได้แต่ไม่รู้ของมีหรือเปล่านะเอออันนี้เราดูกันอีกทีนึง <laughs> ที่กูใส่ให้กูเออกูบอกมีแค่นี้มึงจะเอาไหมใส่ไหมเออใส่ใส่เออแค่แม็กใหม่ยางใหม่ก็พอแล้วพี่น้องเออคือใส่ให้แล้วเออหยอกหยอกหยอกอยากได้อย่างให้จัดให้เบิดแหละเออเว่าหยอกซื้อหรอกนะเอ้าสเต็ปไล่ข้างมาเล็กน้อยงบห้าพันก็ได้แค่นี้แหละไล่มาไม่หมดนะช่างมาว่าเออเวลาเจ้าของรถไปเดินมาทำนะพี่ไล่ข้างจัดเต็มงบห้าพันช่างก็จะบอกว่าเออได้ได้แค่นี้แหละ
ได้จัดให้
<laughs>
ได้ จัดให้
ใช่แต่ว่าเมียให้เงินมาห้าพันเออช่างอะไรวะมึงเอาแค่นี้ไปนะถ้าได้อีกห้าพันก็จะเลาะสายไฟอีกนิดนึงนะ <laughs> นะอ่ะหยอกหยอกพี่น้องอย่าไปซีเรียสของขายของอย่าไปซีเรียสขำๆนะให้ความรู้สนุกสนานกันไปนะการซีเรียสมากเกินไปมันบ่ดีพี่น้องเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกอีก
อืม
นะเดี๋ยวโมเมนต์ว่าอู้นะออกข่าวอีกนะเออช่องสามช่องเจ็ดนะออกโหนกระแสอีกนะ เอฟ ซี เกษมรถซิ่งดูคลิปแล้วเครียดเยอะนะ
ผูกคอตาย
เส้นเลือดในสมองแตกดูจนเข้าสายเลือด คนขายว่าบ้าแล้วคนดูโคตรบ้าเลย อ้าว ลืมบอกค่างวดแล้วกูรีวิวจนจะจบแล้วห้าขวบมึงเอ้ยนะอ้าวปีแรกไอ้พันสี่พันเก้าหลังจากนั้นพันเจ็ดพันเก้าตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะออกรถศูนย์บาทนะสั่งจองผ่านออนไลน์เอาส่วนลดไปสองหมื่น วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้าไลน์แอดเฟซบุ๊กยูทูบหรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่าง เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันดูเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นสร้างตัวปีแรกผ่อน สี่พันเก้าร้อย แก้ว